สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Suphaphon Numniam นะคะ วันนี้จะมาสาธิตหัตถการการเปิดห่อผ้า sterile นะคะ โดยอันดับแรกนะคะ เราก็ไป นำห่อผ้า sterile มาก่อนนะคะ เราก็จะตรวจสอบวันหมดอายุนะคะ แล้วก็ตรวจสอบ external indicator ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะจับใช้มือข้างที่ไม่ถนัดนะคะ จับอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเปิด นะคะ แล้วมาติดไว้กับตัวเองก่อนนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็วันหมดอายุด้วยนะคะ ก็มาติดไว้ตรงเสื้อเรานะคะ ห้ามทิ้งเด็ดขาดเพราะว่าจะนำไป เป็นหลักฐานว่าเราได้ผ่าตัดให้คนไข้แล้วก็ใช้เครื่องมือที่ sterile นะคะ อันดับ2เราก็จะทำการเปิดผ้านะคะ โดยเปิดจากมุมนี้ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็เปิดด้านริมนะคะ ให้เห็นมุมผ้าทางด้านแรกนะคะ แล้วก็เปิดนะคะ ให้เห็นมุมผ้าทางด้านที่2นะคะ อยู่ห่างจากโต๊ะด้วยนะคะ แล้วก็อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะตลบ
จับข้างบน
ผ้านะคะ เข้าหามือเรานะคะ แล้วก็โยนผ้านะคะ ไปในลักษณะนี้โดยไม่ให้ปนเปื้อนเชื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ สาธิตการส่งเครื่องมือแพทย์นะคะ โดยอันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีหมอนพิงนะคะ แล้วก็จะมีหมอนพิงผ้านะคะ แล้วก็จะมี arterial clamp 6 อันนะคะ แล้วก็จะมีมีดนะคะ มี Metzenbaum นะคะ มีกรรไกรตัดไหมค่ะ มี tooth forceps นะคะ แล้วก็เป็น non tooth forceps ค่ะลำดับการเรียงนะคะ เราก็จะวางหมอนไว้ทางด้านนี้นะคะ แล้วเราก็จะเรียง arterial clamp นะคะ โดยหันปลายโค้งเข้าหาตัวเรานะคะ
โอ้สูเดี๋ยวเมมเต็ม
ค่ะ เราก็จะวางมีดนะคะ วาง Metzenbaum นะคะ วาง tooth forceps นะคะ non tooth forceps ค่ะ แล้วก็วางกรรไกรตัดไหมนะคะ ค่ะ โดยการส่งนะคะ ในกรณีนี้นะคะ แพทย์ก็ถนัดด้านขวานะคะ เราก็จะส่ง ในลักษณะนี้นะคะ เฉียง 45 องศาค่ะ อย่างนี้นะคะ ในกรณีแพทย์ถนัดด้านซ้ายนะคะ
ในการเตรียมผ่าตัดนะคะ แล้วก็จัดวางเครื่องมือบน Mayo tray นะคะ
แล้วก็ การส่ง forceps นะคะ ก็ส่งได้2แบบนะคะ
เครื่องมือให้
แบบแรกนะคะ ก็จะจับที่ด้านปลาย
จะมาตรวจเช็คนะคะ arterial clamp โค้งนะคะ ก็นับค่ะ
ค่ะ แบบที่2นะคะก็
6ตัวนะคะ
จับที่ด้านบนนะคะ ส่ง ค่ะ แล้วก็ส่งมีด
แล้วก็ต่อไป
กรรไกรตัดไหมนะคะ
ตอนในกรณี
เอียง 45 องศา
นะคะ แล้วก็จะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ